สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ไขข้อสงสัย ดื่มน้ำเย็น หน้าร้อน ทำเส้นเลือดในสมองแตก จริงหรือไม่ ช่วงนี้อากาศร้อนจัดหลายคนกังวลว่าการดื่มน้ำเย็น ช่วงอากาศร้อนจัดๆแบบนี้จะทำให้ส่งผลอันตรายอะไรหรือไม่ล่าสุด นพ.ประชากัญญาประสิทธิ์ เจ้าของเพจหมอประชาผ่าตัดสมอง ศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบบประสาทโรงพยาบาลเชียงใหม่รามได้พิสูจน์ข้อเท็จจริง กรณีดื่มน้ำเย็นน้ำเย็นทำให้เส้นเลือดสมองแตกเป็นเรื่องจริงหรือไม่ โดยภายในคลิปหมอประชาได้มีการวัดความดันก่อนและหลังการกินน้ำเย็นศูนย์องศา สี่แก้ว หรือประมาณ แปดร้อย ซีซี พบว่าหลังดื่มน้ำเย็นแล้วความดันไม่ได้เพิ่มขึ้น ซึ่งบ่งบอกว่าการดื่มน้ำเย็นไม่ได้เป็นสาเหตุทำให้เส้นเลือดสมองแตก ทั้งนี้ยังได้ยกตัวอย่างที่แตกต่างกันระหว่าง คนที่อาบน้ำเย็นราดน้ำพรวดทั้งตัวเส้นเลือดที่อยู่พื้นที่ผิวของผิวหนังมีเยอะ ดังนั้นเมื่อเจอน้ำเย็นจึงหดตัวส่งผลเลือดวิ่งกลับสู่หัวใจมากขึ้นความดันจะสูงขึ้นแต่การดื่มน้ำเย็นพื้นที่กระเพาะมีไม่มากเท่า จึงไม่มีผลกับการเพิ่มความดันโลหิตของคนปกติการดื่มน้ำเย็น เป็นเพียงแค่การกระตุ้นความดันเล็กน้อย เพราะทำให้ร่างกายสดชื่น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ